สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ พวกเราก็คงจะแบบยังคงเสียใจกันอยู่นะกับข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของคุณอวี้เมิ่งหลงนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอายุยังน้อย 36 ขึ้น 37 ปีเองนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบหล่อมากๆ คือหล่อมานานแล้วหล่อน่ารักนั่นเองค่ะ แล้วก็เหล่าบรรดาเพื่อนๆร่วมวงการที่เคยทำงานร่วมกันนะคะ ก็ต่างก็โพสต์แสดงความอาลัยให้กับคุณอวี้เหมิงหลงด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะบางท่านที่แบบเป็นคอซีรีส์อยู่เนี่ยอย่างแอดวานเมื่อคืน <laughs> นอนหลับก็ยังฝันเห็นหน้าเขาอยู่เลยนะคะ คือแบบเหมือนมันเราเคยดูซีรีส์มาหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบอ่านข่าวเยอะไงมันก็เกิดความพะวงแล้วก็ทำให้เกิด ความฝันขึ้นนะคะ แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามเนาะโลกเราก็ยังคงหมุนต่อไปชีวิตเราก็ยังคงต้องไปต่อไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ทางตำรวจเองนะคะก็ไม่ได้มีการเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชญากรรมหรือว่าฆาตกรรมใดๆเลยนะคะ ก็ต่างก็บอกว่าพลัดตกก็น่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเท่านั้นนะณจุดนี้นะคะข่าวที่มาจากจีนก็อยู่ ในอย่างนี้ก็คือเป็นการพลัดตกนะคะ ทีนี้พอนอกจากไปแล้วก็จะมีคนระลึกถึงเขาแบบเขียนข้อความแล้วก็บทความข่าวอะไรต่างๆขึ้นมามากนิดนึงทำให้เราได้รู้ในอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตของคุณอี้เหมิงหลงนะคะนักข่าวบันเทิงนะคะคุณเต้าเหอนะคะก็ได้เขียนถึงความรู้สึกอันละเอียดอ่อนนะคะว่าบุคคลที่ใส่ใจนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าใส่ใจเพื่อนเป็นอย่างดีหนึ่งในนั้นก็คือคุณอี้เหมิงหลงด้วยนะคะแล้วก็คนที่ได้รับการชื่นชมในวงการอีกคนหนึ่งก็คือคุณดิลบาคุณเลอปาของพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณเต้าเหอเขียนไว้บน 163.com Forum Entertainment นะคะวันที่ 12 กันยายนนะคะเวลา 7 นาฬิกาเวลาเช้าของประเทศจีนเลยนะคะเขาบอกว่าบนโลกนะคะบันเทิงอันซับซ้อนเนี่ยรายละเอียดต่างๆก็ไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ประดับประดาแต่มันก็คือรากฐานที่หล่อหลอมตัวละครให้แข็งแกร่งนะคะตัวอย่างเช่นความใส่ใจในรายละเอียดนะคะของดาราศิลปินอย่างเช่นนะดิลบาซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ได้รับคำชื่นชมมากมายจากชาวเน็ตด้วยจากการจากไปของคุณอี้เหมิงหลงนั้นน่าเศร้ามากแล้วก็วันเกิดของหยางมี่ก็ควรจะเป็นวันแห่งความสุขแต่ในความเป็นจริงแล้วอารมณ์มักจะอ่อนโยนแล้วก็เข้าใจยากกว่าบทพูดที่เขียนเอาไว้ในบทละคร กระนั้นในช่วงเวลาอันละเอียดอ่อนเช่นนี้เนี่ยดิลบาก็ได้มอบพรให้เธอด้วยคำพูดที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความ สบายใจว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะ ต่างจากคำพูดติดปากที่ว่าสุขสันต์วันเกิด ความเอาใจใส่และความตั้งใจแน่วแน่ของเธอ รวมถึงความรักที่จริงใจนะคะ ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกสบายใจค่ะในทางตรงกันข้ามเนี่ยบางคนไม่ต้องพูดในที่สาธารณะก็มักจะคัดลอกเทมเพลตต่างๆมาเลย Copy Paste ลงไปเหมือนกับการส่งข้อความกลุ่ม อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวทางของดิลบานั้นที่ผสมผสานความใส่ใจต่อคนรอบข้าง เข้ากับสายตาอันเฉียบแหลมในการชี้นำถือเป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของความฉลาดทางอารมณ์ระดับสูงในวงการบันเทิง เธอนั้นเปรียบเสมือนช่างฝีมือที่ขัดเกลารายละเอียดของผลิตภัณฑ์ระดับไฮเอนด์อย่างพิถีพิถัน แล้วก็ขันสกรูทุกตัวให้แน่นหนา แล้วก็ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ใช้อย่างแท้จริงคำพูดของเธอนั้นไม่ได้เยาะเย้ยหรือโอ้อวด ซึ่งไม่เพียงแต่หลีกเลี่ยงความอึดอัดเท่านั้น แต่ว่ายังเปิดโอกาสนะให้หยางมี่เองก็ได้ดื่มด่ำกับความอบอุ่นนะคะ จากคำอวยพรของเพื่อนด้วย เพราะทุกคนก็รู้ดีว่าคำว่าสุขสันต์วันเกิด อาจดึงดูดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้ ในขณะนี้หากใช้อย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยอาจกลายเป็นเปลวเพลิง จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงบนโลกออนไลน์ได้คำพูดนะคะ คำที่เป็นคอมเมนต์สั้นๆของดิลบา เปรียบเสมือนชาอุ่นๆในฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งมอบความรู้สึกสงบแล้วก็สบายใจ ท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวน บุคคลที่มีความฉลาดทางอารมณ์ในวงการบันเทิง ที่เป็นที่รู้จักในความสามารถนะคะ ในการแยกแยะภาพรวมจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อวี้เหมิงหลงด้วย แล้วก็มีคุณดิลบา แล้วก็มีพิธีกรรายการโทรทัศน์ที่เป็นผู้พูดนะคะ พูดกันมากเหล่านั้น ซึ่งก็ไม่เคยยิ้มเยาะแขกที่เชิญมาสัมภาษณ์เลย แล้วก็ไม่เคยที่จะไป พูดยั่วยุให้แขกเกิดความรู้สึกหงุดหงิดนะคะ หรือโหมกระพือไฟในช่วงเวลาที่อึดอัดกลางรายการเช่นผู้ไก่เกลี่ยผู้เชี่ยวชาญ พวกเขาสามารถทำให้สถานการณ์สงบลงได้ ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้น ทักษะนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากหรือง่าย แต่ว่าต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างระมัดระวัง คล้ายกับการที่เราสามารถแยกแยะสิ่งดีนะคะ จากสิ่งที่ไม่ดีได้ทันทีเมื่อซื้อของแม้เพียงแค่คลิกฝาหรือว่ากดปุ่มนะคะ ประสบการณ์อันแสนวิเศษประกอบด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อ่อนโยนแล้วก็ความใส่ใจค่ะ ก็จะทำให้นะคะ ผู้ชมที่แบบได้สัมผัสเนี่ยจะไม่มีวันลืมเลย วงการบันเทิงนั้นก็เต็มไปด้วยปรมาจารย์ด้านรายละเอียด นอกจากดิลบาแล้วก็ อวี้เหมิงหลงแล้วก็ยังมีคุณหลิวซือซือด้วยนะคะก็มักจะรับฟังอย่างอดทนเมื่อพบปะกับแฟนๆแล้วก็ยังแสดงความกังวลด้วยการชี้แนะแล้วก็เตือนพวกเขาว่าอย่าวิ่งเร็วเกินไปเพราะกลัวว่าจะล้มนะคะอย่างคุณเจ้าลี่อิงนะคะก็มักจะริเริ่มเตรียมของว่างให้กับทีมงานหลังจากการถ่ายทำอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็แม้ในยามที่เธอง่วงเกินกว่าจะลืมตาเธอก็ยังคงกล่าวขอบคุณสั้นๆว่าขอบคุณสำหรับการทำงานหนักในงานอีเวนต์ต่างๆนะคะอย่างคุณเฉินเหวยถิงค่ะก็มักจะกอดหรือมอบกระดาษทิชชู่ให้แฟนๆหากเขาสังเกตเห็นว่าสีหน้าของแฟนๆนั้นผิดปกติการแสดงน้ำใจโดยไม่ตั้งใจก็มักมีความสำคัญมากที่สุดแล้วก็การกระทำเหล่านี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็น ความอบอุ่นนั่นเองเป็นการกระทำที่ฉลาดนะคะล้วนแต่สร้างความอบอุ่นให้กับหัวใจค่ะรายละเอียดสำคัญกว่าคำพูดแล้วก็ความปรารถนาดีระหว่างผู้คนที่เติบโตผ่านท่าทางเล็กๆน้อยๆที่สะสมกันนะคะบุคคลใน10อันดับแรกที่ได้รับการจัดอันดับนะคะในการใส่ใจรายละเอียดมีกลเม็ดเฉพาะตัวนะคะนักข่าวบันเทิงจีนเขาจัดมานะคะอันดับหนึ่งนั้นเขาให้นะคะคุณดิลบาค่ะเป็นผู้ที่มีความจริงใจแล้วก็อบอุ่นนะคะคำพูดที่นักข่าวชอบก็คือขอให้ทุกอย่างนะคะเป็นไปตามแผนนะคะขอให้ทุกอย่างราบรื่นนั่นเองอันดับ2คือคุณหยางจือค่ะเมื่อพบกับผู้มาใหม่ในกองถ่ายนะคะเธอจะไปจับมือนะคะเหล่าบรรดานักแสดงใหม่แล้วก็แนะนำตัวทันทีเพื่อเป็นการให้กำลังใจแล้วก็โน้มน้าวพวกเขาให้มีความกระตือรือร้นค่ะอันดับ3นะคะคือคุณหวังอี้ปอนะคะเมื่อเผชิญกับคำถามที่ชวนอึดอัดจากสื่อเนี่ยก็สามารถคลายความกังวลได้อย่างง่ายดายนะคะเขามักจะมีคำพูดง่ายๆว่าผมไม่รู้พวกคุณสุดยอดมากเลยนะคะอันดับที่4นักข่าวให้กับคุณเจ้าจินไม้ค่ะเมื่อพิจารณามุมมองของทีมงานอย่างกระตือรือร้นนะคะเมื่อพูดคุยกับพวกเขาเนี่ยก็หลีกเลี่ยงภาระที่ไม่จำเป็นอันดับ5อี้หยางเซียนซีค่ะเห็นแฟนคลับถูกบีบเนี่ยเขาก็จะหยุดทันทีแล้วก็เขาจะหลบไปเองนะคะส่วนท่านที่6อันดับ6คือกวนเสี่ยวถงนะคะเมื่อเธอได้รับของขวัญจากแฟนคลับเนี่ยจะเปิดทันทีถ่ายรูปแล้วก็แสดงความขอบคุณอย่างจริงใจค่ะคือให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะอันดับที่7คือคุณหวงเสี่ยวหมิงนะคะปฏิบัติต่อทีมงานทุกคนอย่างเท่าเทียมกันรวมถึงผู้ช่วยแล้วก็คนขับรถด้วยโดยที่เขามักจะมีคำพูดดีๆรวมทั้งอั่งเปาให้ด้วยนะคะอันดับที่8คือคุณหลี่เซียนค่ะเขามักจะขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังรวมถึงช่างกล้องคนยกฉากนะคะหลังจากการถ่ายทำเสร็จในแต่ละครั้งค่ะอันดับที่9นะคะแม้ว่าตารางงานที่ยุ่งเหยิงของคุณอี้เหมิงหลงนะคะแต่ว่าก็ยังคงตอบรับคำทักทายนะคะของแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็รวมทั้งเหล่าบรรดาฝ่ายผลิตทุกคนโดยที่เขาไม่เสียอารมณ์เลยนะคะอารมณ์ดีอยู่ตลอดค่ะแล้วก็อันดับที่10คือคุณโจตงวี่นะคะหรือว่าคุณโจตงหยูของพวกเรา เธอยิ้มแย้มแล้วก็เงียบอยู่เสมอเมื่อถูกนินทาว่าร้ายค่ะ แต่เธอนั้นจะกระซิบหลังเวทีว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะคนในแบบคนวงในตัวจริงเนี่ยเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นผ่านการกระทำของพวกเขาว่าความใส่ใจในรายละเอียดของบุคคลนั้นไม่ใช่การแสดงนะที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ว่าเป็นนิสัยที่ฝึกฝนมาอย่างดีเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเคารพในวิชาชีพความเอาใจใส่เพื่อนฝูงความมีน้ำใจต่อคนแปลกหน้าบางครั้งผู้นำนะคะก็อาศัยระบบเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตนแต่ว่าความอบอุ่นของชีวิตนั้นมาจากการกระทำนะคะที่อบอุ่นหัวใจเช่นนี้ค่ะดังสุภาษิตโบราณที่ว่าบุคลิกลักษณะนิสัยอยู่ที่รายละเอียดแล้วก็นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการบันเทิงนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะอีกมุมหนึ่งของวงการบันเทิงที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีมุมที่ทั้งมีความมืดสลัวแล้วก็มีมุมที่สว่างด้วยนะคะเพื่อนๆชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เนาะเอาละค่ะแล้วก็บางทีเราไม่รู้หรอกว่าคนเรายิ้มอยู่ดีๆแล้วจริงๆแบบเขาอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีความเศร้าใจรันทดมากๆอยู่ในหัวใจของเขาก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็แบบถ้าเจอใครไม่ว่าจะคนแปลกหน้าหรือคนที่ยิ่งเรารู้จักแล้วก็ทำงานร่วมกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันก็ต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็พูดจาใช้คำพูดดีๆนะคะต่อกันเนาะเราไม่รู้หรอกว่าเขากำลังอยู่ในภาวะไหนแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับเราเช่นยิ้มให้เรากว้างเลยทักทายเราอย่างมีความสุขจริงๆแล้วเขาอาจจะมีปัญหาอยู่ในใจเราก็อย่าไปสร้างอะไรที่สร้างเพิ่มความกังวลใจหรือทำให้เขาเป็นทุกข์ใจมากขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็รักษาชีวิตแล้วก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ